ตรงนี้ยายดังใช่ไหม
ดังมากครับผมดังมาก
อ่า
เนี่ยจริงๆแล้วผมแอบ spoil มานานแล้วผมบอกว่าผมอยากรับบทเป็นวิศวะนี่นะผมก็คือ spoil ของผมนะผมก็ได้รับบทเป็นวิศวะ
และผมก็ยังไม่ได้รับบทเป็นวิศวะสักทีนะครับผม
คุณวิศวะไงว่างๆมาถ่ายรูปใส่ช็อปลง
ครับ
IG เนี่ย
ได้
ได้เลยนะฮะ
ครับผมก็ มีเพื่อนๆร่วมกับเราอีกหลายๆคนนะครับวินนี่สตางค์ก็อยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็ ฝากพวกเราทั้งหมดด้วยนะครับก็ ผมแอบไปเห็นมีคนบอกว่าคำว่าเร็วๆนี้ของคุณไม่มีของคุณไม่มีอยู่จริงนะครับแต่ว่าเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้แน่นอน
เนี่ยฝากทุกคนด้วยนั่นเองนะฮะ
อ๋อลืม
ยังไงครับ
มีซีรีส์เรื่อง Summer Night ด้วยครับ
ครับผมยังไง
ครับผม
ไม่ดัง
อ่า
โอ้โห
แล้วก็
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ประมาณนี้เนาะเท่าที่บอกได้นะครับเพราะหลังจากนี้จะเป็นอะไรที่แบบบอกไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ฝากทุกคนฝากติดตามงานด้วยสุดท้ายนี้ครับถามนิดนึงครับว่าวันนี้รู้สึกยังไงครับที่แฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับผมไม่ได้การตอบที่ดีมากๆมาตั้งแต่เช้าเลยแล้วคอย
ครับ ครับ
support ตลอดเวลาครับ
จริงๆแล้วเมื่อกี้เสียงกรี๊ดเป็นคำตอบมากนะแต่ว่าเราก็ตื่นเต้นกันอยู่หลังเวทีแล้วพอมาถึงได้ร้องเพลงได้ยินเสียงกรี๊ดของทุกคนก็เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มากันในงานวันนี้นะครับผมแล้วก็อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับพวกเรายังไม่ได้ไปไหน
โอเคครับผมนะฮะแน่นอนครับวันนี้ครับเราได้มาร่วมงานสุดพิเศษนะครับกับคนพิเศษและทุกคนก็เป็นคนพิเศษของเรานั่นเองครับเพราะฉะนั้นเซลฟี่กันหน่อยไหมทุกคน โอเค
You want a selfie?
ตี โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเรียนเชิญนะครับช่างภาพนะครับบนเวทีนะเพื่อร่วมเซลฟี่มาเป็นวีฟี่เนาะวีฟี่ เห็นทุกคนนะเห็นทุกคนนะฮะโอเคครับ เห็นทุกคนได้ทุกคนนี้โอเคครับก็ไหนๆก็เห็นทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ PDPA นะทุกคนนะครับเราจะมีการใช้รูปในการประชาสัมพันธ์ฝากทุกคนนะฮะ PDPA นะทุกคนนะฮะ所以呢，在我们的今天活动要十分感谢各位的莅临，获得各位的大力的支持。接下来我们发表泰国王学新年会场，欢迎大家，还有希望感谢大家的今天的到来。还有我们这个用这个活动是泰国王爵电视业34周年นั่นเองครับโอเคครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับในนามของ King Power นะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับการ กับงานเลี้ยง King Power Anniversary Delights and Surprises 2023 ช่องมันไปเป็นไปได้ไม่รู้จบนั่นเองครับ